สวัสดีครับ สวัสดี ลูกค้าทุกท่านที่ต้องการรถมือสอง นะครับ รถคุณภาพรถเดิมๆรถ standard รถที่ไม่ได้ถูกจดทะเบียนในนามบุคคลนะครับแล้วก็ถูกจดทะเบียนแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเป็นรถมือสองจริงๆนะครับไม่ใช่มือสามมือสี่ เป็นรถที่ถูกจดทะเบียนในนามบริษัทนะครับเป็นบริษัทรถเช่าแห่งหนึ่ง นะฮะแล้ววันนี้ก็ ลูกค้า จะมารับรถแล้วนะครับสัญญาผ่านแล้วคันนี้สัญญาผ่านแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็ ด้วยถ้าว่าลูกค้า ไม่มีประวัติด้วย ติดแท็กซิ่งมาแล้วประมาณ น่าจะเกือบสิบ สิบแท็กซิ่งก็คือเซ็นสัญญา กับพี่อื่นมาแล้วด้วยครับประมาณ ห้าหกที่นะครับ โดยที่ยังไม่ได้รวมกับของ คันนี้นะครับที่เซ็น แต่ว่าผ่านได้นะครับ ก็ ลูกค้า มีความต้องการที่อยากจะได้รถอยู่แล้วก็ ช่วยดัน นะครับ ลูกค้าก็ต้อง ให้ความร่วมมือด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าจะมารับรถแล้ว คันนี้ ส่งงวดอยู่ที่ หกพันหกร้อยหกสิบ บาทนะครับ แต่เงื่อนไขในการดาวเนี่ย ก็อาจจะมีเพิ่มเติมบ้างนะครับเพราะว่า ไฟแนนซ์อนุมัติมาแค่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งราคารถอยู่ที่ สามแสน ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รวมค่าจัดค่าโอนให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ แต่ถ้าด้วยว่ายอดจัดไม่ถึงทางเราก็มีตัวช่วยให้ลูกค้าอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ ก็ช่วยเหลือกันไปนะครับให้ลูกค้าได้รถไปใช้นะครับ แล้วก็ถ้ารถดีใช้ดีก็บอกต่อนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ วันนี้ นะครับ Toyota Yaris Ativ นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่น นะครับ เงื่อนไขเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องทำฟรีดาวน์ไปก่อนอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าไฟแนนซ์เนี่ยเขาจะอนุมัติ สัญญามาเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับเครดิตลูกค้า ขึ้นอยู่กับอาชีพลูกค้าด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับความมั่นคงของลูกค้าด้วยว่าไฟแนนซ์เขาจะอนุมัติจริง ๆ เท่าไหร่ แต่เบื้องต้นเราจะทำเป็นฟรีดาวน์ไปก่อนอยู่แล้วนะครับ วันนี้หากลูกค้าคนไหนสนใจเนี่ยติดต่อมาหาผมได้นะครับ นะฮะ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ห้า นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ Facebook นะครับ ภาษาอังกฤษนะฮะ อาร์มธนยศนะครับ จันหานะครับ หรือจะมีเพจของผมก็มีเพจส่วนตัวนะครับ A R M Arm นะครับ A A จุด R จุด M จุดนะครับ Auto Car Hero โคราชนะครับ A R M Auto Car Hero โคราชนะครับ หรือจะเป็น ไอ ดี Line นะครับ ก็ A F F นะครับ F ฟิตปลาสองตัวนะครับ A N มด F ฟิตปลาสองตัว ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก สอง หนึ่ง นะครับ ไอ ดี Line ของผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ หรือจะโทรก็น่าจะสะดวกกว่านะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ห้า นะครับ จะรวดเร็วกับการตอบคำถามได้ดีได้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากนะฮะ ขอบคุณมากสวัสดีครับสวัสดีครับ